ມື້ນີ້ສາວຫ້ອງຊິພາມາກິນອາຫານຍາມໜາວທີ່ເມືອງລາວ ພີ່ນ້ອງ ປາຄໍໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປເຄຍເອົາ
หอยกับกี่ไพ่เห็นคอมเมนต์มา
แจ่วหยัง แจ่วน้ำปลา บ่
เอาหน่อไม้ใส่
เออ แจ่วหน่อไม้ เวลามาจังซี่มันต้องมีน้ำใส่ใจจริง อากาศหนาวๆเนาะ เฮามานั่งจังซี่ เอ้ย เอื้อยเพิ่นก็ฮักน้องเพิ่นอยู่เด้อ เพิ่นน่ะ ใช่ล่ะ
สบายด
สบายดีมื้อนี้มาพบกับห้องจาก
ี
Room555 คือเก่า มื้อนี้มาพบกับน้องแบงค์ สบายดีอ้ายแบงค์
สบายดี
มื้อนี้สิพาเอื้อยห้องไปไสนี่ ไปยัง
ไปงุมปลาพี่น้อง
ไปงมปลาเอาปลาอยู่ไส
แมน อยู่หนอง
อยู่หนองอยู่นา นาไฮ่ที่สองเนาะ โตเกี่ยวนำหลัง มื้อนั้นเกี่ยวบ่แล้วซ้ำ
แมน
ก็เลยมาซ้ำนาเนาะ แล้วก็เลยให้โบนัสกับคนที่มาเฮ็ดซอยเนาะ ก็คือการเอาปลามาให้กิน
แมน
นี่ มื้อนี้อยู่นาอ้ายแบงค์ อากาศหนาวหนาวเนาะ โอ้ย แบงค์สิมาใส่เสื้องามแท้มื้อนี้ ป้า เสื้อ Room555 คือเก่า เบิ่งทางหลังมีหยังแหน่นี่เนาะ ทางหลังก็มีกาอีกเนาะ ตัวนี้เบอร์หยังนี่ ปึ๊บ พุ่น ใส่ฮอด XL พุ่น โตน้อยเด้อเจ้านี่ <laughs> ไป
ไป
เดี๋ยวเพิ่นย่างอีกหน่อยหนึ่งเนาะ สองก็มา
เด้เขาจับเกี่ยมเผา
เขาเกี่ยมเผาบ่
แมนเอาเฟืองซุ้มถาเลยได้
โอ้ แม่นบ่ โอ้ พอดีแล้วสัน ตะกี้ห้องเคยมาลินอยู่แถวนี้ แล้วก็ไปลงงมหอยกับกี่ในหนอง
อ่ะ
เขามาทางนี้แหละ จักมีหนองหน้าไผแถวนี้นี่ แล้วห้องก็เอาหอยหันมาเผากินแบบนี้แหละแต่ตอนนี้เป็นเผาปลาเนาะ
แมน
หยอดหวานๆกัน ไป ไอ้แบงค์ไปเฮ็ดหยังนี่อันนี้ เฮ็ดหมองมุ่งให้เขาเออ
ให้ลงให้ล่มลวง
ไปเบิ่งเขา
โอ
ให้เขา
จับ
้
แห้ง
เอาปากกัน
ไป
ไปไป นี่คือบรรยากาศเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้
ขุดกองเฟืองปนมือบ้านนี่
ใช่
อันเด็ก
อยู่พุ่นพุ่นบ่
อ่ะ
อ๋อ นี่แน่ ตัวนี้เดี๋ยวสิขึ้นภาพตัวบินโดรนให้เบิ่งตอนเพิ่นดำเนาะ ตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันหลาย
ต่างกัน
งามได้บรรยากาศแถวนี้ไอ้แบงค์ อากาศมื้อนี้สัก2องศา บักหนาวๆ อากาศเย็นๆนางมิ้นนี่เฮ็ดซ้ำบ่เย็นเลยเนาะ
แมน ต้นนี้ก็กั้นร่มได้เด
เอ้ย อุ่นอ้ยู่บ่
อุ่น
เออ ขายเก่ง <laughs> อู้ นี่เด้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งลุ่มพุ่นเนาะพี่น้อง ความมันหนาวจนใส่หัวรองเท้าพุ่นได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงหอยเต็มเลย
แมน
เอาบ่
เอาตีจ้ะ
เอาได้นี่
ไปเผา
หอยเต็มเลย
เอาไปเผา
เอาไปเผาบ่
แมน คุณยังอีกน้องหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ให้แน่เห็นพี่น้อง
มินเลยบ่ได้พ่อโตอีมิน
ไปแล้วต้นนึง พี่น้อง คุณพี่น้อง
จับป่าบ่ได้
น้องนี่เงียบเนาะบ่มีฮะเด้เด้ นี่ เขาเจ้าจูบน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะจูบน้ำขึ้นเบิดแล้วเขาเจ้าก็ มาเบิ่ง หาเอาปลาขอนอยู่ไร่นานี่แหละ จักได้หลายจักบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่ปลาเฮาสิได้พี่น้องทั้งปลาทั้งปู ไปแบ่งไปจีปลาไป
ไป
ไปไป ย่างไปเลย
หัวหน้าโทรบ่ได้มานั่นแหละ
เดี๋ยวเฮาสิได้ลงมาเก็บปลาเด้อบัดนี้ ฮะ นี่สิไปล้างที่ไสแล้วนี่
จะคือบ่เอาดอลลาร์มานำ
ดอลลาร์บ่ได้มา พี่น้องปลาคอใหญ่พี่น้องเฮาสิมาเผาปลาคอใหญ่เนาะหลังจากที่ขึ้นมาแต่จูบน้องพุ่นแหละโตใหญ่แต่ตัวเดียวนี่แหละที่ใหญ่สิเฮ็ดปลาเผาเพื่อพี่น้องว้าว เอาใส่
คันเฮาสิเฮ็ดหาเฮาต้องมีปี๊บมีคุม
น้ำใสใจจริงพี่น้อง ต้องมีเนาะของมันคู่กัน เวลามาจังซี่มันต้องมีน้ำใสใจจริง <laughs> จะเคยกินเหรอวะ
เรา บ่
เป็นยังคือบ่กิน
เรา บ่เคยด้วยมีเรือหนึ่งถึงหมู่ตัว
มันเป็นเหล้า แม่นบ่ได้จังได
มันปนแป๊บซี่
เออแซ่บบ่
บ่มันมีแต่รสชาติแป๊บซี่
<laughs> เมาบ่ล่ะ
บ่
แน่ก็กินได้ซะ
นี่
<laughs> ตัวเด็กน้อยกินเหล้าแล้วบัดนี้
ตัวโปรดจะเต่งอยู่เด้อ
จับเจ้า
อันนี้บ่
อีหลีหั่นแหละ
มาพี่มิ้นเอามาพี่
อีหลีบ่ <laughs> นี่มาพี่น้องมานี่ได้หอยกับกี่นำเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้กับกี้
นี่
ให้ไอ้นั่นตัวน่ะ
หาโต้พุ่นเผาเลยบ่ นี่ ได้แล้วพี่น้องป้า คอเผาเพื่อง นี่เห็นบ่พี่น้อง
บ่แม่นพาเพื่องพี่น้องเอาเพื่องมาซุ้มไผ่
เอาเพื่องมาสุมไผ่ซื่อเนาะเออเอา ทิม ได้แล้ว หอยเดี๋ยวลงนี้เลยบ่
แม่นเจียงเลย
เดี๋ยวก็เคลียร์เอา
แต่มันก็ง่าย
ใช่แบบอันนั้น
อีหยัง
มันหอนมันก็ ปลาสุกุ
ปลาสู้อยู่นี่เด้ให้สิกินแน่
ตั้งปากมัน
เฮาเอง เอาเพิ่งก่อนเอาเพิ่งก่อน
มา
เวลามันขึ้นเวลามันหงายที่ดินกับพวกเขา
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่พี่น้อง
พี่น้องกันนะ
เสียงเพิ่นหัว
จะเป็นม่วนเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
เพื่อน
ซุ้มไผ่พี่น้องอากาศหนาวๆเนาะเฮามานั่งจังซี่ เอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ฮักน้องเพิ่นอยู่เด้อเพิ่นน่ะ
ปากมันเป็นยังไง
โอ้ยเบิ่งแน่สิปี
อันนี้งาน
อ้าวแสบๆพี่น้องเนี่ย
เอากินกินแซ่บๆใส่เกลือโห้ยเกลือพร้อมอยู่ไร่อยู่นาบ่มีอิหยังเบิดมีแต่เกลือ
มีแต่เกลือ
มีแต่เกลืออย่างเดียว
มีแต่เกลือเหลือง
เอารับเอาเอง
น้ำมันไกลเฮือนแล้วเครื่องบ่ครบ
เฮ้ย
มาห้อยมาห้อยกับ
สุดยอดไอ้แบงค์นี่บ่ให้ไผเลยหาโตจัดไปแล้วจักโตไอ้แบงค์
สองตัว
สาม
สามโตแล้วหาโตเพิ่นเอาไปสามโตแล้วเด้อ
มีไหม
ห่วยห่วยห่วย
ว้าวพอดี
กินกันจ้า
บ้านบ่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยวจะว่าเรือหาง
หางมั้ง
มั้ง
มั้ง
เอา
มันมีมั่งอยู่
เอา ขอบใจมีละรอกลางออกให้
เจียวน้ำใหม่สมแซ่บ แน่มันก็ออกสีเลย
เอามาเจียวหน่อไม้
นะนั่งนั่งลงกิน
ความจริงมันเป็นเจียวน้ำปลา
จับน้ำกันหลายคน เจียวหยัง
เจียวน้ำปลา
บ่
ข้าวหน่อไม้ใส่
ก็เลยมาเจียวน้ำใหม่แทน
เอ้ย อ่ะ เอ้ย
เอายังอ่ะ
เล่เล่ เล่
แต่ปากเป่าแห้งจนว่าเต้ตะลุดตุดต่อ ปัญญาได้
เย้ เฮ้ยกับกี่ไพ่เห็นคอมเมนต์มา ไพ่เห็นมันงะคอมเมนต์มา
มันง่า
มา
มาพี่น้องมาชิมเด้อ
สุกแล้วบ่
ปากมันยังอันนั้นอยู่กูอยากให้กินดอก
ปลาเผาอยู่ไห่อยู่หน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมามา นี่
เอาไม่หมิ่นก็สิกิน
ชิมเด้อนางมิน
ไอ้บอกมันยังซุกบ่คักมันเรื่องหลายมัน เนื้อมันยังอันอยู่
ใส่เกลือแน่
หลังก่อนหลังก่อนจะเบิ่งจะละเฮ้ย
โอ้พี่น้องเด้อ
เขาหลังมาพ่อเอามา
ปลา
มันไม่สะอาดมันไม่สะอาด
หอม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 คักหอมคัก
กามามิน
อุ้ยหนัวเด้อนัวนัว
น่ายัง
นัวเกลือ
เค็มเกลือก็ว่าสิเกลือบักหลายๆมา เกลือพี่ลูก
เอาไอ้แบงค์ซิมหอยกับกี่ ปลา ใส่เจียวจะขึ้นมากินกับเจียว
โบมีเจียว อุ้ยห่อน
ฮ้อน
แม่น
หรือว่าจะกินเข้าไปอู้ฮ้อนอีหลีพี่น้อง
อืม
หน้าทะแบงพี่เต็มกล่อง
แซ่บ นี่
หน้าเท้าได้
พาเฮาพี่น้อง จะได้บ่มีข้าวเหนียวเนาะ
นั่น
มีข้าวเหนียวนี่คัก
อืม กรอบนัว
ใช่
นี่
จะกินหนังมันนำบ่
อืม
มันจึงนัว
อืม แต่ไม่เมียงก็บิ่งปะนี่
คือปิ้งปลานิ่น เจ้าของให้เดี๋ยวเป็นโต แบะปลาเป็นโตเลยพี่น้อง แล้ว
คุณพี่น้องปลาไปน้ำก็มี
ใช่
ไปน้ำก็มี
ปลาเป็นน้องกับพี่น้อง เจ้าหน่อไม้ส้มพี่น้องแซ่บแซ่บ
ไอ้ยะเด้
ปิ่งปลา
จะมากินกับ
ไม่ฮีมันไม่ฮีจะทิมแล้วเอาไว้หีบลายตู
แจ่วหน่อไม้ส้มเนาะ
อืมมีหลายตัวคิดสิอีเดียวป่ะ
บัดกินเขาเบ็ด
ต้นเหรอต้นสุกแล้ว
กินปลาเลย
เจ้าสิพาเฮ็ดคืออีนั่น
เป็นยังไง
อันนั้นอี
สุกพอแห้ง
พวกเขาเอิ้นงุ้มปลาแหละงุ้มปลาเด้อ
แม่นซะบ่
ยัง
เอามันบ่มีป้าแหละอยู่หั่นหา
โอ้ยเขายังเต็มกระโปรง
อันนี้ติจนหลีดออกจากบ่หีไม่หี
หัวดาดหมู
ดาดป้า
รับไปเนี่ยโอ้ยหอนจะไรจะไรดาด
ดาดป้า บ่มี จุ่ม
มีแต่ดาดมีแต่
บ่ มีแต่จุ่มป่า
ดาดป้ากับปีดาดปลาโคก เนี่ยต้น
อะก้อยแม่เก็บเลย
โอ้ย กินแล้วกินแล้วเมื่อกินแล้วเช้านี้
กินแล้วเซียวนี้
เปิดกล้องไว้
จะเหยียบป้าหันเนาะว่าจะเหยียบป้าหัน หันป้าสองโตหันสามโตหัน
แล้วมาใส่มือเอาว้าว
บ้า
มา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมขอต่อ กลับมาเด้อยิ้มแหละ ถ้ามากกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ขอลาไป เกลือ
เย
ต่อ
้ เนาะ
ได้ยัง
ปลาเผาเฮา
เอ้าผมจับกระจายอยู่ด้วย
ต่อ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 
กินต่อบ่รอละเด้อจ้ะ
นี่ นะ
แต่เจ้า
ก็นี่ห้องเลยห้อง มาเด้อมาเด้อ โอ้ยอ้าวจำเจียว
จะ
นี่เจียวอันนั้นพี่น้องโอ้สมาเอาถ้วยมาขางอันนี้ละบัดนี้ เอาถ้วยมาขางไฟอะไรพี่น้องเอ้ย นี่เอาเจียวหน่อไม้ส้มได้นี่ เด้อ
ทำอีเป็นเจลอ่ะนะ
แซ่บ นี่ที่นี่แซ่บมันอยู่มัน
โอ้ยห้อยกับผีได้จอยไม่แน่ คนละตู้ดิ
หาพูดจะหน่อยเนาะ อุ้ยข้าวมันแสบเลย
เพื่อ ถ้ากูมันตาย
ความสุขของเด็กๆเนาะพี่น้องเอ้ย
ผ้าละมึงไหนบักหาผ้ามึง
อยู่ไร่อยู่นาหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะ
ผ้า จ้า มากันมา
อากาศยามหนาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อาหารยามหนาวเฮาอยู่ไร่อยู่นาก็ส่ำนี้แหละ ม่วนไปอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อหาปล่อยเบาเนาะ บ๊ายบาย น้องเอ้ยได้แนวมักเมื่อแล้วโอ้กอดเราเมื่อแล้วบัดนี้
เออ
กอดคนเราเมื่อ
เออเขาเก็บป่าแต่
<laughs> ไป เข้า